ครับ สวัสดีนะครับแม่ๆนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม ครับวันนี้ก็เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วนะครับ ก็ มีนี่นะครับกล้วยหวานๆนะครับ กล้วยหวานๆของแม่นิภาภรณ์ แม่โยพิน แล้วก็ของแม่พัดนะครับ นี่นะครับจะมาให้ศรีนวล ได้กินก่อนออกเดินทางนะครับแม่ๆนะครับ จ้าเร็ว เดี๋ยว กำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางนะครับแม่ๆ จ้าเร็ว อันนี้หาได้แค่นี้นะครับแม่ๆ เพราะว่าเราไม่ได้เข้า ตามอำเภอเนาะ เป็นเครือเป็นเครือเลยนะครับ กินกล้วยหวานๆนะครับ ของคุณแม่ นิภาภรณ์ แล้วก็ของแม่ยุพิน แล้วก็ ของแม่พัดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เมตตาศรีนวลนะครับ อยากให้ได้กินกล้วยหวานๆนะครับ ในการเดินทางเนาะจะได้มีพละกำลัง <laughs> ในการเดินทางนะครับ ในการ ออกทัวร์นะครับ ก็ขอให้แม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายพลามัยที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ก็ขอให้กิจการการงานนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับปู่ประคำช้าง ปกปักรักษาคุณแม่ทั้งครอบครัวด้วยเถิดนะครับ สาธุสาธุครับ ครับกล้วยของเราก็ กล้วยหวานๆนะครับแม่ๆ <laughs> หวานๆเลยนะครับ ก็ เหมือนกับจะเป็นเครือเป็นเครือมานะครับ <laughs> เป็นกล้วยที่งอมพอสมควรนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห มันหมานก่อนออกเดินทางนะครับ เอาไปจากถุงเนี้ยพ่อได้ให้กินมื้อแรง เราจะเก็บไว้หนึ่งถุงนะครับ เพื่อให้กิน ตอนค่ำนะครับ ขอบคุณพระเนวะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบพระคุณนะครับคุณแม่นะครับ ตอนนี้เราก็ พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับ ได้เพิ่มกำลังด้วยกล้วยหวานๆนะครับ ของคุณแม่นะครับอุ้ยมีการโยนอีก <laughs> ได้กินหลายวะ <laughs> เพราะทุกวันก็ กินมาเรื่อยนะครับ กินมาเรื่อย แต่วันนี้แม่ๆอยากให้กินแบบเต็มเต็มอิ่มนะครับ ก็ตัดไปแล้ว3ถุงเนาะเหลืออยู่1ถุงนะครับ เดี๋ยวไว้ให้กินช่วงค่ำนะครับ ตอนนี้ก่อนออกเดินทางนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เดินทางต่อนะครับแม่ๆนะครับ ไปกันต่อครับ สวัสดีครับ FC เพียบนะครับเด็กๆ